ครับวันนี้จะมาเชิญชวนทุกคนนะครับมาทำส้มควันไม้ให้ใสเพื่อสร้างรายได้แบบรู้ค่าพลังงานกันครับ ครับคือกระบวนการที่เราได้มาซึ่งส้มควันไม้เนี่ยจากการระเหยของเนื้อไม้นะครับซึ่งในนั้นจะมีสารประกอบที่มีประโยชน์และมีโทษอยู่เช่นสารทาซึ่งจะมีพิษกับร่างกายนะครับถ้ามีการปนเปื้อนสารทาเยอะสีจะเป็นสีดำซึ่งอันนี้ที่ทำให้ใสคือแยกมันออกให้หมดเพื่อที่เรามาใช้กับสัตว์เลี้ยงกับคนกับการล้างแผลเพื่อจะได้สะอาดขึ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ยการได้มาส้มควันไม้ก็มีตั้งแต่ขั้นตอนเก็บดูอุณหภูมิต่ำเกินไม่เก็บสูงเกินไม่เก็บเริ่มอุณหภูมิที่ร้อยกว่าถึงสองร้อยถ้าเกินสามร้อยไปเครื่องสี่ร้อยเขาไม่ค่อยเก็บกันละเพราะสารทาจะออกมามาด้วยเลยพอได้มาจะมีสารทาอยู่ชุมชนก็ใช้วิธีการตั้งทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ เดือนอาจจะใช้ตัวคาร์บอนเป็นตัวรอคือใช้ถ่านแช่ไว้แล้วรอให้เขามีลักษณะเป็นสีน้ำตาล อ่อนๆแล้วถึงจะจำหน่ายได้การจำหน่ายก็คือต้องไปผสมน้ำอีกไม่งั้นก็น้ำส้มที่ได้มาก็จะดำสังเกตว่าหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยพอใช้ตั้งทิ้งไว้สักพักพอเปิดออกมาจะมีสีดำติดเป็นคราบเขม่าเลยอันนี้แสดงว่ายังมีสารทานปนเปื้อนอยู่งั้นวันนี้เราลองหาวิธีง่ายๆในการที่จะจัดการมันเอาออกให้หมด นะครับเพื่อที่ว่าพอฉีดโดนเสื้อผ้าเสื้อจะได้ไม่ดำใช้กับสัตว์เลี้ยงเรารู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นที่ไม่มีสารทาเหล่านี้ติดอยู่แต่ก็ยังมีคุณสมบัติของน้ำส้มควันไม้คือจะมีค่าความเป็นกรดสูงมีกลิ่นเหมือนเดิม อันแรกเลยเราได้น้ำส้มควันไม้มาเนี่ยหลังจากที่เก็บในภูมิถูกแล้วนะฮะตั้งทิ้งไว้ก่อนหรือจะให้เร็วเนี่ยแช่ถ่านทิ้งไว้ประมาณสักสามเดือนในนั้นก็จะเกิดการแยกขึ้นมาคือพวกสารหนักเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างเขม่าจะลอยอยู่อันนั้นก็ช้อนออกเอาตรงกลางมาแล้วมากรองผสมน้ำลดความเข้มข้นลงสีก็จะจางลงก็ไปใช้กับแมลงกับอะไรได้แต่มันคงยังไม่หมดไปเอาไปใช้เลยก็คือไม่ผิดนะครับไม่ผิดอันที่สองคือใช้วิธีการกลั่นวิธีการกลั่นก็คือเหมือนเราเคยกลั่นพวกสมุนไพรก็จะมีหม้อต้มอันหนึ่งแล้วก็บังคับไอน้ำออกมา แล้วให้มันหยดกระทบเย็นนะครับมันก็จะกลั่นออกมาเป็นน้ำส้มถึงกลั่นออกมาแล้วตั้งทิ้งไว้ก็ยังเหลืองอยู่นะฮะงั้นเราก็จะมีกระบวนการแช่ถ่าน activated carbon อีกทีหนึ่ง หรือแช่ถ่านกรองน้ำซึ่งมีขายทั่วไปในท้องตลาดนั่นแหละร้อยกว่าบาทนะครับน้ำส้มควันไม้จะกลายเป็นสีน้ำเลยบริสุทธิ์แน่นอน น้ำส้มควันไม้ที่เราใช้จริงๆเราใช้สองสามคุณลักษณะอันที่หนึ่งเรื่องกลิ่น ด้วยกลิ่นที่เป็นควันเนี่ยมันสามารถไล่พวกแมลงรบกวนได้อันที่สองก็คือเรื่องของความเป็นกรดคือมันมีความเปรี้ยวสูงไปใส่ในดินกับต้นไม้เนี่ยจุลินทรีย์ก็จะทำงานในกระบวนการความเปรี้ยวก็จะ active ทำงานดีขึ้น ก็จะกลายเป็นการบำรุงพืชแล้วก็อันนึงในการถนอมอาหารในนั้นจะมีสารฟอร์มาลดีไฮด์ ฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือเป็นคล้ายๆฟอร์มาลีนนะพูดง่ายๆแต่ฟอร์มาลีนที่มาจากธรรมชาตินะ พอไปแช่ผักแล้วผักก็จะกรอบจะสด พอไปล้างพวกนี้สารพิษก็จะถูก เนื่องจากความเป็นกรดเขาจะล้างสารที่มีความเข้มข้นออกไปผมก็แนะนำว่าถ้าเราเพิ่มต้นทุนอีกนิดนึงนอกจากนี้ก็ไม่แพงแต่มาจับประยุกต์เองได้นะฮะใส่ใจกับเขาหน่อยก็จะได้ของที่มีคุณภาพดี คือสิ่งที่ดีสุดคือการสร้างมูลค่าไม่ใช่สร้างปริมาณ กระบวนการได้มาซึ่งส้มควันไม้เริ่มตั้งแต่เรามีวัตถุดิบคือพวกเศษไม้เหลือทิ้งเยอะเนี่ยถ้าเราไปเผาทิ้งก็สร้างมลพิษเราสามารถที่จะนำไอ้พวกนี้เอาเศษเล็กๆเนี่ยมาให้เป็นต้นทุนความร้อนแทนที่จะเผาทิ้งเอาความร้อนที่เหลือไปอบไม้การสร้างพิษก็จะน้อยลงแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาจะ ใช้พลังงานตัวเองได้ได้น้ำส้มมาเสร็จปั๊บของที่ได้มาเนี่ยเรามีเชื้อเพลิงที่ต้องเผาทิ้งอย่างเมื่อเรามีแก๊ส ถ้าตั้งทิ้งไว้อยู่ในประเทศเฉยๆมีประโยชน์ถ้าทำส้มควันไม้ส่งออกมันก็จะเพิ่มเงินขึ้นมาเข้ามาประเทศอีกมหาศาล เพราะฉะนั้นเรามีพลังงานไม่เยอะแต่เอาพลังงานไปสร้างวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีที่สุดนะครับการรู้ค่าพลังงานก็คือการเอาพลังงานที่มีน้อยนิดเนี่ยไปสร้างคุณประโยชน์ ให้มากที่สุดครับ